One of them would become a legend.
เกือบ 19 ชั่วโมงนะครับที่ผมได้เดินทางไปกับซากอน จนได้เห็นฉากจบของ Prince of Persia: The Lost Crown ผมขอจั่วหัวไว้ตอนนี้เลยนะครับว่าผมชอบเกม Prince of Persia ภาคนี้ อ่ะ เปิดหน้ามาแบบนี้เลย ถ้านับเกม Ubisoft ที่ออกมาก่อนหน้านี้ไม่นานอย่าง Mirage Avatar แล้วก็ The Lost Crown ผมชอบ The Lost Crown มากที่สุด คือมันก็ไม่ใช่เกมที่ไร้ที่ติหรือสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ในเวลาที่เล่นไปเกือบทั้งหมดอ่ะ มันสามารถหล่อเลี้ยงความบันเทิงของผมได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับว่าของมันดียังไง แล้วก็มันมีส่วนไหนที่ต้องปรับปรุงนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องให้ข้อมูลก่อนว่าผมเล่นเกมนี้จนจบบน PC การ์ดจอที่ใช้ก็ GeForce RTX 3070 นะครับ ด้วยความยากระดับปานกลาง ปูพื้นเรื่องเนื้อเรื่องกันก่อน ก็คือถึงเกมนี้มันจะใช้ชื่อว่า Prince of Persia แต่ว่าเราไม่ได้รับบทเป็นเจ้าชายนะครับ เรารับบทเป็นซากอน เป็นนักรบขั้นสูงของกลุ่มที่ชื่อว่า Immortals แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินไปจนเกิดเหตุการณ์ที่อยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะเจ้าชายก็ถูกลักพาตัวไป โทมิลิส ราชินีแห่งเปอร์เซียก็สั่งการเลยครับ ให้ Immortals ทั้ง 7 รวมซากอนด้วยไปตามหาเจ้าชายที่ภูเขากัฟ ซึ่งมันเป็นพื้นที่อันตรายเพราะว่ามันโดนคำสาปแห่งกาลเวลา ก็คือถ้าหลงเข้าไปอ่ะโอกาสรอดกลับมาก็ลิบหลี่พอเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้พวก Immortals มันก็แยกย้ายกันออกค้นหาเจ้าชายนะครับ มันก็จะไปเจอเหตุการณ์ประหลาดๆอย่างเช่นซากอนมันเดินอยู่ดีๆ มันก็ไปเจอศพตัวเอง หรือพอมันกลับมาเจอเพื่อน เพื่อนมันก็บอกว่า มันตามหาเจ้าชายมา 3 วันแล้วนะ แต่ไอ้ซากอนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวสิ เราเพิ่งเข้ามาได้แป๊บเดียวเองไม่ใช่เหรอ ก็คือต่างคนต่างหลอนเหมือนติดอยู่ในเขาวงกตที่มันมีเส้นเวลาซ้อนทับกันแบบไม่จำกัดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไอ้ setting แบบนี้มันน่าสนใจมาก คือมันสามารถขยี้หรือเล่นกับจิตใจของตัวละครได้เยอะ น่าเสียดายที่ว่าในแง่เนื้อเรื่องอ่ะเขาไม่ได้ขับเน้นศักยภาพตรงนี้ไปให้สุด แต่โดยภาพรวมก็ไม่ถือว่าแย่นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเราไม่ได้เล่นเป็นเจ้าชาย มันจะเป็น Prince of Persia ได้ยังไง ผมจะพูดแบบไม่ spoil ว่า เจ้าชายยังมีบทบาทสำคัญในภาคนี้นะครับ แล้วก็มีพวกฉากย้อนเวลาที่มันเหมือนเล่นวิดีโอย้อนหลังแบบภาคก่อนๆด้วย แต่มันจะไม่ใช่เจ้าชายที่คุณคุ้นเคยแบบในไตรภาค The Sands of Time เพราะนี่เป็นการตีความเจ้าชายใหม่ในแบบที่ค่อนข้างจะฉีกจากความคุ้นเคยเดิมๆของเรา ซึ่งมันจะเป็นยังไงอันนี้ผมก็ขอให้คุณไปพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วกัน สิ่งที่โดดเด่นมากอีกอย่างของภาคนี้ก็คือ เขาดัดแปลงเทวตำนานของชาวเปอร์เซียมาใช้ในเกมได้แบบฉ่ำมาก บอสหลายตัวเทพหลายองค์ คือมีข้อมูลเทวตำนานรองรับหมด อย่างเทพที่เด่นๆในภาคนี้ก็คือซีเมิร์กที่จะเป็นเหมือนกับฟีนิกซ์เวอร์ชันเปอร์เซีย เป็นเทพที่เป็นตัวแทนของปัญญาที่แกก็อยู่มานานจนเห็นโลกโดนทำลายไปถึง 3 ครั้งนะครับซีเมิร์กก็จะมีบทบาทหลักในภาคนี้ครับ เพราะคนของเทพองค์นี้จะช่วยให้ ซากอนได้พลังแห่งการควบคุมเวลาและพื้นที่มา เป็นพลังสำคัญที่จะต้องใช้ในการดำเนินเนื้อเรื่องของเกม รวมถึงยังมีบุคคลสำคัญอย่างกษัตริย์ดาริอุสแห่งจักรวรรดิเปอร์เซียก็จะมีบทบาทในเกมอย่างคาดไม่ถึงเหมือนกัน จนนี่เป็นภาคที่ผมรู้สึกว่าเขาอ้างอิงเทวตำนานของเปอร์เซียมากยิ่งกว่าเกมเจ้าชายภาคก่อนๆอีกนะครับ ทีนี้มาว่ากันในส่วนของ เกมเพลย์กันบ้าง ก็อย่างที่หลายคนรู้กันดีนะครับว่าเกมนี้จะเป็นแนว Metroidvania ตัวละครผจญภัยในโลกแบบ 2.5D สำหรับ เกมเพลย์นะ ช่วงต้นๆสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะที่มันเป็นเหมือนการแนะนำตัวละครแนะนำระบบเบื้องต้น ผมสารภาพว่าตอนนั้นผมไม่มั่นใจเลยครับว่าผมจะชอบเกมนี้หรือเปล่า แต่หลังจากที่เล่นจนได้ธนูมา ได้กงจักรมา เริ่มเห็นการใช้อุปกรณ์กับ skill ของเราในการแก้ puzzle เกมมันก็ค่อยๆปล่อยของออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอไปถึงสัก 4-5 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย มันเริ่มเสพติดแล้วนะครับ แล้วส่วนสำคัญส่วนแรกที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ก็คือเรื่องของงานออกแบบฉาก level design ของเกมนี้นะครับ ก็จะมีพื้นฐานเหมือน Metroidvania ทั่วๆไป ใครที่เคยเล่น Hollow Knight หรือเกมอย่าง Blasphemous มาจะเข้าใจก็คือ เกมมันจะไม่ได้ดำเนินเรื่องแบบเส้นตรง แบบบังคับเส้นทางว่าเราต้องไปทางนั้นทางนี้ เขาจะปล่อยเราในแผนที่ที่เปิดกว้าง คุณจะไปทางไหนก็ได้นะครับ ถ้าคุณไปได้นะ แต่แน่นอนว่ามันก็จะมีจุดที่เกมมันบังคับเลยว่า เฮ้ย ตรงนี้ยูยังผ่านไม่ได้ เพราะต้องไปเอา skill บางอย่างมาก่อน ลักษณะการเล่นมันก็จะออกแนว เราต้องวิ่งไปวิ่งกลับ ใช้แท่น fast travel กลับไปกลับมานะครับ ซึ่งแต่ละแท่นเนี่ยห่างกันค่อนข้างไกลนะครับ นี่คือความยากอย่างแรกเลยที่คุณจะได้เจอ ถ้าคุณไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อน ส่วนความยากของศัตรูเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงทีหลัง แล้วสิ่งที่จะบอกก็คือ ตอนผมเล่นเกมนี้นะ ผมได้กลิ่น Hollow Knight แรงมาก ทีแรกผมก็สงสัยว่ามันอาจจะเป็นแค่องค์ประกอบของเกมแนวนี้ที่มันมีร่วมกันเฉยๆ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆผมหายสงสัยเลย มันจะมีจุดหนึ่งที่บอกได้ทันทีเลยว่าพี่ พี่ได้แรงบันดาลใจจาก Hollow Knight 1,000,000%ออกตัวก่อนนะครับว่าพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องแย่นะครับ คือผมไม่ได้ซีเรียสกับการไปหยิบยืมองค์ประกอบข้ามเกมอื่นมาใช้ มันอยู่ที่ว่าไปหยิบไปยืมมาใช้แล้วเนี่ยมันสนุกหรือเปล่า ซึ่ง Prince of Persia ภาคนี้เขาทำได้ครับ แล้วเขาก็มีการต่อยอดให้มันมีลักษณะที่เข้าถึงผู้เล่นได้มากกว่า อ่ะผมยกตัวอย่างนะ ในเกมนี้จุด checkpoint ของเราจะเป็นต้นไม้สีทองชื่อต้นแวกแวก เวลาที่เราไปเปิดแผนที่ใหม่ๆที่ยังไม่เคยไป ถ้าเราอยู่ใกล้ต้นไม้นี้ มันก็จะมีสายลมสีทองคอยช่วยนำทางให้เรา คืออย่างน้อยมันอุ่นใจอ่ะในระดับหนึ่งว่าจุด save ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ หรือพอคุณเจอทางที่คุณไม่สามารถไปได้เพราะยังไม่มี skill นะครับ เกมเขาจะมีระบบถ่ายรูปฉากให้ด้วย คือไม่ใช่ photo mode นะ มันเป็นกลไกที่เวลาเรากดถ่ายรูปเสร็จอะมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปดวงตาบน minimap ให้ มีประโยชน์มากนะครับ เวลาเราเล่นไปไกลๆแล้วเราอยากจะย้อนกลับมา เราก็เปิด minimap แล้วกดที่ดวงตาดูได้เลยว่า ไอ้ฉากที่เราเคยติดตอนนั้นน่ะ เราติดเพราะอะไร แล้วความสามารถของเราในตอนนี้จะผ่านได้หรือยัง แล้วถ้าคุณหาทางไปไม่เจอจริงๆ คุณสามารถเอาค่าคริสตัลในเกมไปซื้อคำใบ้กับ NPC ที่ชื่อฟาริบาได้ ซึ่งน้องเขาก็จะบอกชื่อเขตให้เราไปสำรวจเลยว่า ถ้าเราอยากจะดำเนินเนื้อเรื่องหลักต่อไปต้องไปสำรวจเขตไหน แต่อย่างที่บอกครับมันคือตัวช่วย ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อยากได้ใครมาช่วยนำทางทั้งนั้น คุณจะไม่ซื้อก็ได้ แล้วพอพูดถึงการสำรวจนะครับ ผมก็ขอพูดถึงเสาหลักของเกมภาคนี้เลยก็คือ puzzle หรือปริศนาในเกมครับ ที่มันไม่ใช่แค่มีเยอะเท่านั้นนะ แต่เยอะด้วยแล้วดีด้วย ผมจะแบ่งส่วนของ puzzle ในเกมนี้เป็น 2 แบบก็คือ puzzle ธรรมดา เช่น การใช้กงจักรเปิดกลไก แล้วก็ puzzle แบบเน้นแพลตฟอร์มที่ต้องอาศัยความแม่นยำของการกระโดด การใช้ skill ต่างๆ เพื่อฝ่ากับดักแล้วก็ไปถึงจุดหมาย และผมคิดว่า puzzle เนี่ยแหละคือสิ่งที่ล่อผมให้อยากจะออกสำรวจต่อไปเรื่อยๆ แบบไม่เบื่อ ที่สำคัญในแต่ละเขตที่เราได้เข้าไปเนี่ย เอาแบบที่เป็นเนื้อเป็นหนังนะก็ประมาณ 10 เขต ทุกเขตนะมีเอกลักษณ์ทั้งในแง่ศัตรูและลูกเล่นของฉากสูงมากนะครับ อย่างในเขตแรกมันก็จะเป็นเขตที่มีศัตรูระดับพื้นฐาน เหมือนมาคอยช่วย train basic การต่อสู้และการเคลื่อนไหวให้เรา เขตที่มันเป็นพื้นที่ใต้ดินของเมืองมันก็จะเป็นบึงพิษศัตรูก็จะเป็นพวกแมลง แล้วเขตที่ผมชอบที่สุดคือเขตที่มันเป็นคล้ายๆกับหอจดหมายเหตุ มันก็จะมีศัตรูที่ตอนแรกเราไม่สามารถกำจัดมันได้นะ เราทำได้แค่ตีให้มันล้มชั่วคราวแล้วอาศัยจังหวะนี้ แล้วลูกเล่นของฉากมันก็โคตร create เลยก็คือ มันจะเป็นแท่นที่ยื่นเข้ายื่นออกตามทิศทางการหันหน้าของเรา สมมุติเราหันไปทางซ้าย แท่นมันก็จะยื่นออกมา หันไปทางขวามันก็จะหดกลับไป เนี่ยแค่ concept แค่นี้เขาก็เอาไปทำเป็น puzzle ได้หลากหลายแบบแล้ว แล้วที่มันร้ายกาจมากกว่านั้นนะครับ ก็คือมันจะมี puzzle ที่ตอนแรกอ่ะผมนึกไม่ออกนะว่าเฮ้ยเราจะฝ่ากับดักตรงนี้แล้วกระโดดไปถึงอีกฝั่งได้ยังไงวะ ทั้งที่พลังแก้ปริศนาของเราตรงนี้มันก็มีครบหมดแล้ว แต่พอเราไขปริศนาออกนะครับ แล้วมันนึกย้อนหลังดูอะมันจะเป็น moment แบบเฮ้ยไอคนคิดปริศนานี่มันคิดได้ยังไงวะ หลายคนอาจจะติดภาพ Ubisoft ที่เน้นขายเกม Open World ใช่ไหมครับ แต่จริงๆอ่ะจุดแข็งอีกด้านหนึ่งของทีมงานเขาก็คือเขาคิด puzzle เก่งมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยได้ไปโชว์ในเกมที่คนเขาจะมองข้ามกันอย่าง Immortal Fenyx Rising ที่คะแนน Metacritic ก็สวยเลยแหละ puzzle เยอะแล้วก็ดีเหมือนกันเสียดายที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้ผมเข้าใจที่หลายคนอาจจะกังวลว่า ถ้าไม่ใช่คนชอบแนวแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะเล่นผ่านไหม คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้า puzzle กับดักตรงไหนมันเกินกำลัง คุณสามารถเปิดประตูวาร์ปได้นะครับ แค่เข้าไปในหน้าจอเมนูเลือกหัวข้อ accessibility แล้วเปิดให้มันมีประตูวาร์ปเท่านี้เองครับ พอคุณเจอ puzzle ที่มันมีประตู ให้กดเข้าไปมันก็จะพาคุณวาร์ปผ่านไอชุดกับดักนั้นไปได้ทันที ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าไอประตูวาร์ปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีทุกที่นะ มันจะมีเฉพาะบางจุดที่มันสำคัญสำคัญ แล้วถ้าคุณใช้ประตูวาร์ปตลอดเวลา ผมว่ามันก็จะลดทอนความสนุกไปเยอะ เพราะการเน้นฝ่ากับดัก การเน้นแพลตฟอร์ม มันเป็นจุดขายประมาณ 40-50% ของเกมนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ happy กับมันเลย เล่นแล้วรู้สึกทรมานมากกว่า ผมคิดว่าสไตล์ความชอบของคุณน่ะอาจจะไปต่อกับเกมนี้ยากเหมือนกัน ทั้งหมดที่พูดไปก็เพื่อจะบอกว่าในมิติของการสำรวจนะครับ ในแง่ของพวก puzzle เนี่ย ผมไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหน คืองาน level design ของเกมนี้มันชวนให้เราอยากจะเดินหน้าสำรวจต่อ ทั้งๆที่ของรางวัลหลายอย่างอ่ะ ตอนเราทำสำเร็จ มันก็เป็นของรางวัลที่ไม่ได้มีมูลค่ามากมายอะไรหรอก แต่มันสนุกที่จะทำ คือทำเอามันได้เลย แล้วไอ้เวลาเกือบ 19 ชั่วโมงที่เล่นมาเนี่ย ผมยังเก็บพวกไอเทม พวกความลับต่างๆ ได้ประมาณ 56% เองนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้เปิด map อีกเยอะ เพราะฉะนั้น Replay Value ของเกมนี้ผมให้อยู่ในระดับที่สูง ผมเล่นเน้นเอาจบเนื้อเรื่องหลักก็เกือบ 19 ชั่วโมงแล้ว ถ้าจะเอาทุกอย่างครบนะ ผมว่ามีสิทธิ์แตะ 30 ชั่วโมง นี่ก็คือส่วนของการสำรวจนะครับ ได้เต็มครับ ไม่ตัดคะแนน มาในส่วนของระบบต่อสู้และศัตรูบ้างนะครับ คือเกมเนี่ยเขาวางบทให้ซากอนเนี่ยเป็นนักรบที่มีความคล่องแคล่ว ตีเร็วแต่ก็ตัวบาง กลไกหลักของระบบต่อสู้ที่จะอยู่กับเราไปทั้งเกมมันก็จะมีการโจมตีต่อ combo ธรรมดา ตีสกัดขาศัตรู ตีขึ้นแล้วก็กระโดดไปต่อ combo กลางอากาศ ใช้ธนูใช้กงจักรมีการ dash แล้วก็แน่นอนครับหัวใจสำคัญเลยคือการปัดป้องหรือ parry นอกจากนี้นะครับมันก็จะมีการใช้ skill ต่างๆ มาช่วยในการต่อสู้ ทั้งพลังที่เกี่ยวกับเวลาเช่น การย้อนตัวเองกลับไปในตำแหน่งที่ไม่ถูกศัตรูโจมตี หรือการใช้พวกท่าที่เรียกว่าอาท่าเซิร์กพูดง่ายๆว่าเป็นท่าไม้ตายแบบจะใช้ครั้งหนึ่งอ่ะก็ต้องใช้เกจพลังที่เราได้มาจากการโจมตีหรือปัดป้องศัตรูอาท่าเซิร์กมันก็จะมี 10 ท่านะครับแบ่งเป็น 3 ระดับ แต่เราเลือกติดตั้งได้แค่ 2 ท่าต่อครั้งหนึ่งเท่านั้น เพราะเอาจริงๆท่าพวกนี้มันค่อนข้างจะแรงและค่อนข้างจะมีประโยชน์ในหลายๆสถานการณ์ อีกเรื่องคือนอกจากท่าพื้นฐานแล้วก็พวก skill แล้วเนี่ย เครื่องรางในเกมนี้ก็มีบทบาทเยอะด้วย คือมันไม่ใช่แค่มาเพิ่มพวกค่า status นะครับ แต่เครื่องรางบางชิ้นน่ะมันมายกระดับการต่อสู้ของเราเลย เช่น มันจะมีเครื่องรางชิ้นหนึ่งที่ทำให้เราสามารถตีเป็น combo ติดกัน 4 ทีได้ หรือเครื่องรางที่พอใส่แล้วเนี่ยทำให้เรามีความสามารถกดหลบการโจมตีแล้วสวนกับศัตรูได้เลย ที่สำคัญก็คือเครื่องรางพวกนี้สามารถอัปเกรดได้เหมือนอาวุธนะครับ วิธีการอัปเกรดก็ไปหาเทพช่างตีเหล็ก จ่ายคริสตัล เครื่องรางของคุณก็จะได้รับการอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่ง มันทำให้รูปแบบการต่อสู้เนี่ยมันมีความหลากหลาย ยิ่งช่วงหลังๆนะเครื่องรางเนี่ยห้อยกันเป็นพระเครื่องเลยครับ คืออยากจะเล่นสไตล์ไหน อยากจะปรับเปลี่ยนยังไง ดัดแปลงได้ตลอด แต่ถึงแบบนั้นนะครับ ระบบต่อสู้เนี่ยมันจะดีได้ ไม่ใช่แค่ตัวละครของเราดีอย่างเดียวนะครับ ศัตรูที่ออกแบบมาก็ต้องดีด้วย อธิบายคร่าวๆก่อนว่า ศัตรูในเกมนี้จะมีการโจมตี 3 รูปแบบนะครับ คือตีธรรมดา ตีสีเหลือง แล้วก็ตีหนักก็สีแดง คือตีธรรมดากับตีสีแดงอ่ะมันเป็นอะไรที่เกมเมอร์สายแอคชั่นที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว แต่การตีสีเหลืองในเกมนี้มันจะมีความพิเศษนิดนึง เพราะถ้าเรา parry สำเร็จอ่ะ มันจะเป็นการตัดเข้าฉาก cutscene สั้นๆ ที่เราได้โจมตีโต้กลับศัตรู คือบางครั้งรุนแรงถึงตายเลยนะครับ แล้วที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมในเกมนี้ พวกหนามพวกกับดัก มันโจมตีไม่เลือกฝ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาเรารู้สึกตึงมือมากๆอ่ะ เราตีศัตรูให้กระเด็นไปโดนกับดักตายได้เลย หรือจะเอาแบบ basic basic ก็ทำให้พวกมันตกเหว เพราะฉะนั้นในแง่กลยุทธ์การต่อสู้ของเกมนี้มันจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้เยอะ แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าศัตรูเกมนี้ยากนะครับ เพราะอย่างแรกเลยคือมันตีเราแรงมาก ถึงจะเลือกความยากระดับธรรมดา คือมันตีเราแป๊บเดียวก็ตายแล้ว คือตรงตามคอนเซปต์เลยครับ คือตัวบาง แล้วอย่างที่บอกไปด้านบนครับว่าศัตรูเกมนี้มันมีความหลากหลาย คือคุณเข้าไปเขตหนึ่งก็ต้องปรับตัวกับศัตรูในเขตนั้น อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนกันไว้ก่อน การ parry ของเกมนี้มีข้อเสีย ถ้าคุณกด parry เร็วเกินไป แล้วศัตรูมันตีคุณได้ คุณโดนความเสียหายแรงกว่าการให้มันตีเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เกมที่กดรัวปุ่มไปเรื่อยๆแล้วมันจะชนะ มันต้องอาศัยการจับจังหวะค่อนข้างเยอะ อาศัยความรู้ของท่าโจมตีศัตรูคุณถึงจะอยู่รอด อันนี้ก็นับตั้งแต่เล่นระดับธรรมดาไปเลยนะครับ คือถ้าระดับยากกว่านี้ผมยังไม่ได้ลอง มันสยองเกินไป ส่วนบอสหลักของเกมนี้ถ้าไม่นับไอ้บอสตัวแรกนะ กล้าพูดได้เลยว่าออกแบบมายากแต่ดีทุกตัว แต่ละตัวก็จะมีสไตล์การต่อสู้ที่เราต้องตายสัก 4-5 รอบ เราถึงจะพอจับทางแล้วเอาคืนมันได้ ทุกตัวก็จะมีเฟส 2 ของตัวเอง มันจะสนุกตรงที่ท่าของบอสเนี่ยมันจะบีบให้เราใช้พลังอะไรบางอย่างตลอด เช่น ท่าที่มันจะปล่อยลูกระเบิดมาคลุมทั้งสนามอ่ะ ตรงนี้เราสามารถฉวยโอกาสใช้พลังแบบกรงเล็บเปิดมิติ ขโมยระเบิดมันมาแล้วปากลับใส่มันได้นะครับ boss fight ในเกมนี้มันก็ค่อนข้างจะทรงคุณค่าอยู่นะ โดยเฉพาะบอสตั้งแต่กลางเกมเป็นต้นไปเนี่ย โอ้โห แต่ละตัวยังเดือด พอพูดถึงการต่อสู้นะครับ ก็ต้องแวะไปพูดกันเรื่องการนำเสนอฉากแอคชั่นแบบมี cutscene ในเกมนี้กันหน่อย มันเบียวโชเนนทะลุประหลอดมากอะ่ะ คือตอนดูตัวอย่างผมก็พอจะ get ระดับหนึ่งนะว่า สไตล์เขาก็คงจะมาแนวทางอนิเมะนี่แหละ มีความแอคชั่นวูบวาบรวดเร็ว แต่ผมก็ไม่นึกถึงขั้นว่าผมจะได้เห็นซากอนมันปล่อยพลังหมัดขึ้นเปอร์เซียสถานฟ้า ไม่นึกว่าจะเจอเวอร์จิลในเกมนี้ด้วย ตรงจุดนี้มันขึ้นอยู่กับ taste ของแต่ละคนแล้วนะครับว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันฉีกจากความเป็น Prince of Persia มากไปหน่อย แต่สำหรับผมผมไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะเขาทำออกมาแล้วมันดูมันจริง คือถ้าจะฉีกก็ไปให้มันสุดเลย แล้วชมมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมีข้อเสียบ้างไหม ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อครับ ข้อเสียคือกราฟิกครับ ผมรู้สึกแปลกใจว่าแนวทาง Art Direction ของเกมภาคเนี้ยมันก็ดูไม่ต้องอาศัยพลัง Engine อะไรขนาดนั้นนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ผมรู้สึกว่า ขอโทษนะ ผมรู้สึกว่าเกมมือถือบางเกมยังสวยกว่า คือ texture บางครั้งเนี่ยเห็นเป็นก้อนดินน้ำมันมาแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ เข้าใจว่าด้วยความที่ต้องเป็นเกมลงหลายแพลตฟอร์มอะ แล้วก็มีการพูดกันมาก่อนหน้านี้ว่าเกมนี้จะสามารถรันแบบ 60 fps บนทุกเครื่อง ก็คงจะด้วยสาเหตุนี้แหละมั้งที่คุณภาพกราฟิกมันก็ได้อย่างที่เห็น แต่ขนาดไม่ได้มีกราฟิกแรงนะครับ บางครั้งที่ผมเล่นเนี่ย ผมยังรู้สึกกระตุกนิดนึง แล้วพวกวัตถุในเกมที่มันต้องมีการถูกทำลายแล้วโผล่ขึ้นมาซ้ำๆ บางครั้งเนี่ยมันเหมือนเสกออกมาจากอากาศเลยนะครับ ก็รอดูว่าตัวเกมเต็มเนี่ยเขาจะออก patch มาแก้ได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากวางจำหน่ายไปแล้ว เอาล่ะมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับกับ Prince of Persia The Lost Crown เป็นเกมแนว Metroidvania ที่โดดเด่นทั้งในแง่การสร้างโลก การสำรวจ มี puzzle ที่คิดมาดีมาก มี boss fight ที่ก็ดีไม่แพ้กัน แล้วตัวเกมก็มีส่วนผสมของความเป็น Hollow Knight มีฉากแอคชั่นกับ art style แบบโชเนน เหมือนจะมั่ว แต่ผสมออกมาแล้วโคตรนัวโคตรอร่อย เพราะฉะนั้นผมขอคะแนนให้ที่ 8 คะแนนครับ 1 คะแนนหายไปเพราะเรื่องของกราฟิก ส่วนอีก 1 คะแนนหายไปเพราะเรื่องของบั๊กกับการเก็บงานไม่เนียบ แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพการแสดงผล แต่ในภาพรวมมันเป็นเกมเปิดปีของ Ubisoft ที่ไม่แย่เลย แนะนำให้เล่นนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเกมแนว Metroidvania หรือคนที่ยังลังเลจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ก็ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ ลืมที่ผมพูดไปหมดแล้วไปลอง demo กันเองได้เลยตอนนี้ demo นี้ก็น่าจะมีให้ดาวน์โหลดกันแล้วทุกแพลตฟอร์มนะครับ ส่วนใครที่สนใจจริงๆนะ เกมจะวางจำหน่าย 18 มกราคมนี้นะครับ แต่ถ้าคุณซื้อชุด Deluxe Edition คุณได้เล่นเกมก่อน 3 วันก็คือวันที่ 15 เล่นได้เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิว Prince of Persia The Lost Crown ใครที่มีคำถามอะไรก็มาถามในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าตอบได้ก็จะไปตอบให้นะครับ แล้วใครอยากอ่านรีวิวเต็มๆ เชิญที่เดิมครับที่เว็บไซต์ THAIGAMEWIKI.com ส่วนเกมต่อไปที่เราจะมาทำวิดีโอจะเป็นเกมอะไร รอติดตามกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อน และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรอยู่ขอให้สนุกกับการเล่น แล้วพบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ
Lose hope.